เอาดูมาม่าเกาหลีเนี่ยของจริงเนี่ย
ต่างไง
โอ้เดี๋ยวมึงเล่าอีก ว่ามันต่างกันมาก มันติดแพ้ไง
มาม่าซองละห้าสิบบาท
แมน
ซัมยัง โคตรเผ็ด
เอาคุมภัตตาคารมาทำกับเขาอยู่ <laughs> กลางลานกลางตรง
ลอง
อีหลีป่ะนี่
เออ
ว่าแล้วว่าดูตัดมะม่วงเนี่ยอะไร
ดูกันดีนะเขาไม่ได้ใส่ชุดสีนี้นะเขาใช้ชุดสีขาวหมวกคลุม
มีแฉกๆนี่
โอ้ยรู้อีก
หัวนู่น
เอา
ของจริงป่ะนี่
ปลาแซลมอนมาม่าเป็นบน
โอ้
ประมาณประมาณผมมาเดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้า
โอ้ยแต่ปลาแซลมอนมาแต่เรือ
ไป
ตักลวกมา
รอรอไอ้แยกกัน
โอ้โหครบสูตรครับอันนี้ผมมากินในป่าแล้วผมมากินอยู่ภัตตาคารครับ
เชฟภัตตาคารนะครับผม
เอาอะไรไหมครับพี่
ระวังงู อ้ายน้ำลายจะไหล
น้ำ
จานกระดาษเราก็จะทัน
เออมีป่ะ
ป๊อปนอนอย่างเท่
ยังไงวะเนี่ยอันเนี้ย
เอ๊ะ
มีตอนที่แท้จริง
ไม่ไม่ได้ กินไม่พูดไม่จ่าเว้ย
จะไปความไม่ได้เลย
พี่ไปเลยพี่เอา
นี่ไงมันไม่ต้องขวาง
โอ้ยคำใหญ่ โอ้ยความบดใหญ่
อร่อยก่อน
เอากระทะมาทอดนี่เลยเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
อร่อยครับ มันมีเนื้ออยู่เนี่ยมันมีเนื้อหมูอยู่ เป็นลูกเต๋าอะไรประมาณนี้เนื้อหมู